ครับ สวัสดีครับ ผมมนชัยจิตติปัญญากุลนะครับ จากบริษัท ECE จำกัดนะครับ วันนี้มาทวนสอบในส่วนของ Carbon Neutral Event ครับ ของงานเกษตรแฟร์ปี 66 ครับ ครับ เวลาทวนสอบนะครับ เราก็จะเข้ามาตรวจสอบแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บข้อมูลของงานเกษตรแฟร์นะครับผม งานทวนสอบนะครับ ก็การรับรองค่าจะรับรองโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะครับ องค์การมหาชนครับผม
สวัสดีค่ะ ที่ฉันยืนอยู่ณขณะนี้นะคะ คือบูธของคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนกันเรื่องของการจัดงานเกษตรแฟร์ในรูปแบบใหม่ครั้งแรก คือการจัดงานให้มันเป็นแบบ Carbon Neutral Event ครั้งแรกของงานเกษตรแฟร์แล้วก็ครั้งแรกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย การถอดบทเรียนนี้นะคะดำเนินการโดยคณะสิ่งแวดล้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อาจารย์แล้วก็นิสิตนะคะที่ทำกระบวนการนี้ให้เกิดขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดในการจัดทำเรื่องของ Carbon Neutral Event ในงานเกษตรแฟร์เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
คณะสิ่งแวดล้อมนะคะรับถ่ายทอดนโยบายมหาวิทยาลัยสีเขียวนะคะมาจากท่านอธิการบดีนะคะซึ่งปีนี้นะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับการจัดอันดับนะคะเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะซึ่งได้อันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 4 ปีนะคะโดยในปีนี้นะคะท่านอธิการบดีนะคะก็อยากจะให้มีการต่อยอดนะคะความเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวนะคะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อที่จะเป็นต้นแบบที่ดีนะคะให้กับสังคมนะคะในเรื่องของการใส่ใจนะคะปัญหาภาวะโลกร้อน เลยเป็นที่มานะคะที่ท่านมอบหมายให้ทางคณะสิ่งแวดล้อมนะคะดำเนินโครงการบริการวิชาการนะคะเรื่องของ Carbon Neutral Event ในงานเกษตรแฟร์ซึ่งปีนี้นะคะตื่นเต้นมากนะคะเป็นการจัดครั้งแรกนะคะงานแฟร์แบบ Carbon Neutral นะคะครั้งแรกในประเทศไทยนะคะและเป็นครั้งแรกของงานเกษตรแฟร์ด้วย
อาจารย์คะงานเกษตรแฟร์ขึ้นชื่อว่ามันมีคนมาจำนวนหลักล้านเลยนะคะ มากเลยรวม 9 วัน การจัด Carbon Neutral Event แบบนี้มีความยากมีความง่าย แล้วก็กระบวนการแนวคิดในการทำงานเนี่ยอาจารย์ว่ายังไงบ้างคะ
เริ่มต้นนะคะเนื่องจากว่าเป็นงานแฟร์ที่ไม่มีการลงทะเบียนผู้ร่วมงานนะคะแล้วข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยนะคะก็คือจำนวนคนที่มาร่วมงานเกษตรแฟร์นะคะการเดินทางของผู้มาร่วมงานนะคะการใช้ไฟฟ้า การใช้แก๊ส LPG ของร้านค้า การจัดกิจกรรมส่วนกลางของมหาวิทยาลัยนะคะว่ามีการใช้ไฟฟ้ามีการใช้อุปกรณ์นะคะในการแสดงนิทรรศการอะไรบ้างนะคะก็เห็นว่านะคะการรวบรวมข้อมูลเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเราก็เลยมีทีมนิสิตจิตอาสาคณะสิ่งแวดล้อมนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ใช่ค่ะจำนวนทั้งหมด 75 คนนะคะในแต่ละวันนะคะนิสิตจะมาช่วยรวบรวมข้อมูลภาคสนามสัมภาษณ์ร้านค้าให้ครบทุกโซนนะคะแล้วก็สัมภาษณ์ผู้มาร่วมงานกระจายทั่วงานเกษตรแฟร์จำนวน 5 จุดนะคะตลอดวันเนี่ยนะคะจะมีการนับจำนวนคนมาร่วมงานซึ่งปีนี้นะคะ ตามที่เราคาดคิดเพราะว่าปีนี้มหาวิทยาลัยจัดเต็มรูปแบบหลังจากสถานการณ์โควิดนะคะตอนนี้ที่เรานับจำนวนคนได้นะคะ 35,000 คนถึง 50,000 คนต่อวันค่ะ
ในเรื่องของการเรียนการสอนคณะสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะที่มาเชื่อมโยงกับงานเกษตรแฟร์ถือว่าเป็นแลบภาคสนามตรงนี้อาจารย์คิดว่านิสิตนะคะหรือว่าอาจารย์เนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างไรในการที่เราทำอีเวนต์ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็มันมาเชื่อมโยงไงอาจารย์มีแนวคิดหรือว่ามีแนวทางที่จะเกิดหลักสูตรอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไหมคะ
Carbon Neutral Event เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในหัวข้อนะคะที่เรามีการเรียนการสอนในรายวิชาการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งนิสิตคณะสิ่งแวดล้อมจะมีความรู้นะคะว่า Carbon Footprint คืออะไร Carbon Neutral Event คืออะไรนะคะรวมทั้งในเรื่องของการจัดซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อมาชดเชยปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมการจัดงานเกษตรแฟร์ทั้งหมดนะคะจนกระทั่งเป็นศูนย์
ค่ะ
นี่คือที่มาของชื่อที่เรียกว่า Carbon Neutral Event
อ๋อ ค่ะ แล้วก็เมื่อมีการจัดการกระบวนการแล้วเนี่ยค่ะหลักการต่อไปที่จะได้รับการยอมรับจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกอันนี้ทำไงต่อคะอยากจะทราบ
เรามีการทวนสอบนะคะโดยผู้ทวนสอบจากภายนอกซึ่งวันนี้นะคะคุณมนชัยมาทำหน้าที่ในการทวนสอบผู้ทวนสอบนะคะก็จะมาเดินดูสถานการณ์จริงว่าเรามีการจำแนกแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมการจัดงานเกษตรแฟร์ครบถ้วนไหมนะคะแล้วก็ข้อมูลภาคสนามนะคะเรากระจายนิสิตจำนวน 75 คนเนี่ยนะคะในการรวบรวมข้อมูลภาคสนามเพื่อที่จะได้ข้อมูลจริง
ค่ะ
จากวันงานจริง
ค่ะ
นะคะซึ่งจะต้องมีการคำนวณซ้ำ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเราส่งผลการคำนวณแบบอนุมานไปแล้ว
ค่ะ
นะคะทีนี้เราต้องมารวบรวมข้อมูลจริงนะคะแล้วเราจะต้องทำการชดเชยคาร์บอนเครดิตส่วนต่าง
ค่ะ
นะคะจากสถานการณ์จริง
ค่ะ
นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขามาทำการทวนสอบนะคะเพื่อที่จะดูว่าตัวเลขที่คำนวณ จากสถานการณ์จริงนั้นเนี่ยสอดคล้องตามคู่มือนะคะแนวทางการประเมิน carbon footprint ของการจัดอีเวนต์นะคะของทางองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกค่ะ
ค่ะคิดว่าคงจะเข้าใจนะคะในหลักการนี้แล้วนะคะซึ่งคณะสิ่งแวดล้อมของเราก็มีความเชี่ยวชาญมากแล้วก็ทราบว่า ศูนย์วีกรีนของเราเป็นที่ปรึกษาด้วย แล้วก็รับทำหน้าที่นี้ด้วยใช่ไหมคะ ให้อาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
วีกรีนนะคะหรือศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านกลยุทธ์ธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะชื่อย่อนะคะจาก Center of Excellence on Environmental Strategy for Green Business นะคะเลยย่อว่า V Green นะคะปัจจุบัน V Green เนี่ยนะคะเป็นหน่วยตรวจสอบความใช้ได้นะคะแล้วก็ทวนสอบปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะคะทั้ง carbon footprint ผลิตภัณฑ์ carbon footprint สำหรับองค์กร และ Carbon Neutral Event นะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะเรารับทำหน้าที่ทั้งเป็นที่ปรึกษาและเป็นผู้ทวนสอบ เพียงแต่ว่ากรณีที่เราเป็นผู้ทวนสอบนะคะเราจะต้องไม่ทวนสอบบริษัทที่เราเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอ้าวน้องๆมากันพรึบแล้วเดี๋ยวน้องๆจะไม่ได้ไปทำงานกัน เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องๆก่อนนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะปล่อยตัวนิสิตออกไปทำงานตามจุดต่างๆ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่อนุ้ยครับจากคณะสิ่งแวดล้อมครับ
นุ้ยทำหน้าที่อะไรคะ
สัมภาษณ์เกี่ยวกับร้านค้าครับผม
อ๋อเวลาไปสัมภาษณ์นี่ไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
จะเป็นการใช้ไฟกิจกรรมของร้านค้าครับจะเป็นการสุ่มตัวอย่างในโซนของแต่ละโซนนะครับร้านค้าว่าโซนของนั้นเนี่ยจะมีร้านค้าอะไรบ้างแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับกิจกรรมของร้านค้านั้นครับอย่างเช่นร้านค้าบางร้านเนี่ยจะใช้แก๊สหุงต้มครับหรือว่าร้านค้าบางร้านเนี่ยจะใช้เป็นของไฟฟ้าซะส่วนใหญ่ครับผม
พอสอบถามเสร็จแล้วนุ้ยทำอะไรต่อคะ
จะเป็นการรวบรวมข้อมูลครับ
ลงข้อมูลเลย
ใช่ครับ
ลงด้วย วิธีการอะไร
ลงด้วยวิธีการ ลงไปในใส่ Google ครับผม
ก้อนใส่ข้อมูลแล้วก็
ครับใส่ข้อมูลลงไปแล้วก็ให้กับพี่นักวิจัยอีกทีหนึ่งครับ
ทำทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับมีความสุขดีครับ
ไปในโซนต่างๆครบถ้วนหรือยังตอนนี้
ตอนนี้ก็ กำลังจะครบแล้วครับ
โอเคก็ขอให้มีกำลังใจนะคะแล้วทำเพื่อมหาวิทยาลัยต่อไปถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนตรงนี้มันใช้ประโยชน์หรือว่ามี การถอดบทเรียนเรียนรู้ยังไงบ้างจากการจัดงานเกษตรแฟร์แล้วหนูได้ลงมาเป็นจิตอาสาค่ะ
สำหรับการถอดบทเรียนนะครับผมรู้สึกว่าการเรียนกับคณะสิ่งแวดล้อมนะครับได้รับความรู้เรื่องว่าเราอาจจะได้รู้จักคาร์บอนเครดิตคืออะไร carbon neutral คืออะไรครับผมสามารถแยกแยะในส่วนนี้ได้จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาสร้างให้ประโยชน์ให้กับ เกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือว่ามาสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปครับ
กิจกรรมนี้ดีไหมคะ
ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยครับเพราะว่าเป็นการบ่งบอกว่ากิจกรรมเกษตรแฟร์เราเนี่ยมีการปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยเป็นศูนย์ครับผม
โอ้โหฟังแล้วขนลุกดีใจเลยขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปพบกับน้องอีกคนหนึ่งทำหน้าที่อีกคนหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันนะคะ มาจากคณะสิ่งแวดล้อมปี3ค่ะ
ปี 3แล้วตอนนี้รับหน้าที่อะไรคะในจิตอาสาครั้งนี้
มาสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมงานค่ะ ค่ะ
สัมภาษณ์วิธีการสัมภาษณ์คือใช้วิธีการอะไรคะ
ก็จะเข้าไปสัมภาษณ์ผู้คนที่เข้ามาร่วมงานนะคะว่าเดินทางมาด้วยวิธีอะไรใช้รถอะไรน้ำมันอะไรประเภทอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าใช้แบบเดินทางมากี่ต่อแล้วเราก็จะสามารถไปหาได้ว่าใช้น้ำมันปริมาณเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อแสดงว่าหนูจะมุ่งเรื่องของการเดินทาง มุ่งเรื่องของการที่ว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่ เพื่อที่จะเอาไปรวมกันในข้อมูลนี้นะคะ ว่าใช้คาร์บอนไปเท่าไหร่ถูกไหมคะ แล้วมีปัญหาอะไรไหมคะ ไปถามเนี่ยมีผู้คนสงสัยไหมเอ๊ะทำไมต้องมาถามเราด้วย
ค่ะก็มีค่ะแต่เราก็จะบอกเขาก่อนว่าเรามาจากที่Carbon Neutral นะคะมาสอบถามว่ามี ต้องใช้ข้อมูลไปคำนวณปริมาณ carbon footprint นะคะ
ได้รับความร่วมมือดีไหมคะ
อ๋อบางคนค่ะถ้าเกิดแบบ บางคนก็จะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเพราะเขาอาจจะแบบไม่สะดวกรีบค่ะ
แล้วเรามีเทคนิคยังไงบ้าง
ก็จะเข้าไปบอกก่อนว่าสะดวกไหมคะ สอบถามแป๊บเดียวค่ะ
ในทีมมีกี่คนคะเนี่ย
ก็จะประมาณวันละประมาณ15คน8คนนะคะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อ๋อก็สนุกดีค่ะแบบไม่เคยได้แบบออกมาแบบพบคนผู้คนมากมายขนาดเนี้ยค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นการปฏิบัติจริงไหมคะ ถ้าเราจะเป็นนักสิ่งแวดล้อมแล้วทำเรื่องนี้
ปฏิบัติจริงมากค่ะเพราะว่าแบบเราต้องแบบขอแบบสอบถามที่แบบข้อมูลตามตรงค่ะข้อมูลจริงๆเลย
ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะทำงานให้เข้มแข็งต่อไปค่ะ มีอีกทีมหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันเลยค่ะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ค่ะชื่อนายนะคะมาจากคณะสิ่งแวดล้อมปี3ค่ะค่ะ
น้องนายทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นหน้าที่นับจำนวนคนที่เข้างานมาค่ะ
อยู่ที่บูธคณะสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าคะ
มีเป็น5จุดด้วยกันค่ะเช่นBTS พหลโยธินประตูพหลงามวงศ์วาน1งามวงศ์วาน3แล้วก็ BTS วิภาวดีค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ แต่ละ จุดเนี่ยหลากหลายเวลาด้วย เวลาไหนแน่นขนาดแล้วทำงานยากง่ายยังไงคะ
ช่วงเช้าจะมีคนปริมาณเข้ามาก็เยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นช่วงที่พีคมากๆก็คือจะเป็นช่วงเย็นค่ะปริมาณคนจะมากที่สุดในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะนับจำนวนกันเป็นวัดกันเป็นตามจำนวนคนกันไปเลยว่าเข้ามากันเท่าไหร่นับเป็นเท่าไหร่แบบอย่างเช่นเมื่อวานก็กดกันไปโดยการใช้ตัวเคาน์เตอร์นะคะก็กดกันได้เยอะกันมากเกิน1,000ก็มีกันทุกวันเลยค่ะ
เรียกว่าสนุกสนานนะคะในการที่เห็นผู้คนเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพราะว่านั่นคือข้อมูลที่สำคัญของเราถูกไหมคะ
ข้อมูลที่สำคัญที่สุดเลยค่ะว่าจำนวนคนเข้ามาที่นี่เป็นเท่าไหร่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่ผ่านมางานเกษตรแฟร์เนี่ยไม่เคยทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะงานเกษตรแฟร์ที่ผ่านมายังไม่มีการทำอะไรแบบนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วว่าเป็นครั้งที่ดีมากที่จะได้ทำอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วในส่วนของการทำงานของนิสิตด้วยที่เป็นห้องแลบทางสนามเนี่ยนะคะคณะสิ่งแวดล้อมได้รับหน้าที่นี้มีความรู้สึกบ้างยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากๆเลยค่ะรู้สึกว่า การที่มีโครงการนี้ Carbon Neutral Event นี้ออกมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าคาร์บอนมีอะไรเท่าไหร่บ้างหรือจำนวนคนที่มาที่นี่หนูทำหน้าที่ในการนับจำนวนคนอย่างเงี้ยหนูก็ได้รู้ว่า งานเกษตรศาสตร์เนี่ยโอ้มีคนมาเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือนะคะการถอดบทเรียนของการทำงานของคณะสิ่งแวดล้อม ในด้านของการบริการวิชาการที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของคณะสิ่งแวดล้อม เป็นจุดสำคัญของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยค่ะ เรามาช่วยกันนะคะทำโลกนี้ให้ปราศจากนะคะความร้อนหรือว่าปราศจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีต่างๆ ด้วยการจัดงานอีเวนต์ต่างๆ และนี่คือต้นแบบของเราค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ